สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเอารูปนี้มาพูดคุยกับทุกคนนะคะ ว่าเจ้าของตัวจริงคือใครนะคะ พอดีแอดมินเห็นมีคำขอเป็นเพื่อนจากทาง Facebook นะคะ คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้รับแล้วล่ะนะคะ สาเหตุที่เอารูปนี้มาพูดเนี่ย เพราะว่าแอดมินดูแล้วคือ ฝรั่งหน้าตาดีอะนะ รูปหล่อกล้ามใหญ่นะคะ คิดว่าอาจจะมีสาวๆเนี่ยหลงคารมนะหรือ หลงกลรูปนี้นะคะ ก็เลยเอามาพูดนะคะ จริงๆแล้วรูปนี้เนี่ยถ้าเราไปค้นหาดูนะคะ เมืองนอกนะคะเขามีการแจ้งเตือนตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ว่ามีการแอบอ้างใช้รูปของทหารเรือท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเทเลอร์โทมัสนะคะ เขาจะมีแค่บัญชีเดียวนะคะ นายทหารคนนี้เนี่ยเทเลอร์โทมัสเนี่ยเขามีภรรยาและลูกแล้วนะคะ ถ้าทุกคนไปดูในบัญชี IG จริงของเขาเนี่ยก็จะเห็นรูปที่เขาโพสต์นะคะ ระหว่างของเขาลูกและก็ภรรยานะคะ แต่ สิ่งที่มิจฉาชีพแอบอ้างรูปเขามาใช้เนี่ยก็จะเอาเฉพาะรูปถ่ายของเขาและก็ลูกสาวของเขานะคะ
และถ้าเราไปไล่ดูในโปรไฟล์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรไฟล์ที่สร้างได้ไม่นาน และก็จะมีรูปถ่ายไม่กี่รูปนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ต้องมี 1. รูปส่วนตัวของเขา 2. รูปท่องเที่ยว 3. รูปดอกไม้ 4. รูปเด็กนะคะ บางโปรไฟล์เนี่ยก็จะใส่รถเข้าไป นะ แล้วก็เที่ยวสถานที่หรูๆ กินอาหาร ดีๆนะคะ และคนที่มากดไลค์ในรูปถ่ายพวกนี้นะคะ ถ้าคุณไปไล่ดูเนี่ย ส่วนใหญ่คุณจะเห็นคนผิวสีอยู่ในนั้นนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมา ขอเป็นเพื่อนกับ ชาวโลกนะคะไม่รู้กี่ล้านบัญชีนะคะแล้วก็ดูซิว่าใครสนใจนะคะถ้าเกิดว่าใครเผลอนะไป รับแอดเป็นเพื่อนนะหลังจากนั้นนะคะพวกมิจฉาชีพก็จะเริ่มกระบวนการหลอกนะก็คือมาคุยกับคุณนะคะ ส่วนใหญ่ที่แอดมินเห็นเมืองนอกเขาแจ้งกันนะคะแล้วก็มีผู้เสียหายไป คอมเมนต์เนี่ยเขาจะบอกว่า คนนี้ก็จะอ้างว่าเป็นพ่อม่ายลูกติดนะคะแล้วก็ต้องการหาผู้หญิงมาดูแลลูกเขาหลังจากนั้นเนี่ยก็จะซื้อของนะส่งไปให้กับสาวๆที่เขาคุยอยู่นะคะ หรือไม่ก็โอนเงินนะคะ
และให้ช่วยลางาน ลาพักร้อน หรือช่วยเขาออกจากสงคราม
ซึ่งก็จะเป็นมุกเดิมๆเนี่ยที่ใช้กับทุกคนนั่นแหละนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็ไปไล่ดู คลิปย้อนหลังได้นะคะว่าแอดมินเนี่ยเคยแจ้งเตือนอะไรไว้บ้างนะคะหลังจากนั้นก็ถึงกระบวนการที่ว่าให้สาวๆที่คุยอยู่เนี่ยโอนเงินไปให้เขานะคะ วิธีการเนี่ยไม่ว่าเขาจะคุยภาษาอะไรก็ตามเนี่ยเหมือนกันหมดนะคะไม่ว่าจะไปหลอก สาวๆประเทศ อเมริกายุโรปนะหรือว่าในเอเชียเนี่ยต่างกันแค่ภาษาที่ใช้เท่านั้นเองนะส่วนลูกเล่นต่างๆคือเหมือนกันหมดนะคะก็แจ้งเตือนไว้นะคะถ้าเกิดว่าใครเห็นรูปนี้แอดเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ต้องไปเสียเวลานะ แล้วอีกข้อหนึ่งที่แอดมินจะแจ้งเตือนนะคะเท่าที่แอดมินสังเกตเห็นนะหลายๆคนที่สอบถามเข้ามานะคะ พอแอดมินแจ้งคุณว่าคุณคุยกับมิจฉาชีพแล้วนะหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะพยายามส่งหลักฐานต่างๆนะคะบอกว่า คนที่คุยอยู่เนี่ย เขาส่งหลักฐานมายืนยันนะอย่างเช่นหนังสือเดินทางของเขาบัตรประจำตัวของเขานะคะ
เวลาที่มิจฉาชีพจะหลอกเหยื่อเนี่ยเขาก็จะสร้างเอกสารเท็จขึ้นมานะคะ มีทั้งใบเซอร์หนังสือเดินทาง นะแล้วก็หนังสือรับรองการลางานนะคะ เอกสารหลักฐานพวกนี้เนี่ยส่งให้กับทุกคนที่เขาคุยด้วยนะคะ
แอดมินจะบอกทุกคนอย่างนี้นะคะ ยิ่งถ้าใครส่งหลักฐานส่วนตัวให้คุณน่ะอันนั้นแหละคือมิจฉาชีพนะคะ เพราะคนปกติธรรมดาเขาไม่จำเป็นต้องเพราะคนปกติธรรมดาเนี่ยหนึ่งคือเขาไม่ส่งหลักฐานพวกนี้ให้ใครง่ายๆนะสองก็คือไม่จำเป็นต้องมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงนะอันนี้ก็จะเป็นมุกหลอกลวงของมิจฉาชีพที่ใช้มาตลอดกาลนะคะ ยังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกคนศึกษา นะเพื่อที่จะได้รู้ทันไม่เสียเงินนะคะ โอเคค่ะถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย